อสนั่นแหละที่ไปแรงเก้าอ่ะ
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยกูมี cutscene ว่ะ
มึง
มึงเวลร้อยเหรอมีกระตือด้วย
ขอฝากด้วยนะ ขอฝากด้วยนะ
เก้า96
เฮ้ยน้องปวดท้องเมน
โอ้ยสัตว์
เฮ้ย เฮ้ยฟิลเล่เป็นอะไรปะเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เป็นไร
เอาตัวอะไรต่อ
ของเลยเก้า
เฮ้ย
จะเอาจิ้งจอกหรือเอาไอ้
ตึกนี้ใกล้จะมาแล้ว
นั่น
โอ้ยสัตว์
นี่เดียวจะตีจิ้งจอก
แท็กบูทเกียร์ปักพาร์ทโบเคนสาม
ไอ้ใครก็ได้เอ้ยไม่เชื่อที
มีบูท มีบูทเลเวล 2แล้วอ่ะ
เอา
ไอสัตว์เอ้ยฟิโอเล่กูเนาะ
ไอ้เหี้ยลาทารอสนี่แม่ง ชุดน่าทำนะเนี่ย
นี่เราสล็อตอุ้ยแท็กบุ๊ท7 3ตัวเลยมันกลัวกันอยู่เลย
โอ้ไอเฮียนั่นด้วยอยู่ไอเฮียดุกไอไม่ใช่ดุกไอเฮียมังกรไอเฮียหางยาวอะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ต้องใช้นะแต่ตัวเองของไฮแรงไอ้สัตว์
โอ้
อุ้ย
โอ้ยโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเจ็บสัตว์
ป่ายเลยอยู่สามตัว
ไอ้เหี้ยขวิดทะลุวงไอ้สัตว์ แต่โซ่ทะลุจอไอ้เหี้ย
เอาไปตีเฮีย หนัวชิบหายอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ยังก็ดูหนังสัตว์ประหลาดไคจู3ตัวสู้กันอยู่อุ้ยเฮียแม่งชนกันนี่
ไอ้เหี้ย มันคือกอซิลล่าเวอร์ชันในนี่เว้ยวันทันไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยแมงมุมกระดึบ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 อยู่ตรงเนี้ยเหี้ยอะไรตกไอ้สัตว์
ความไปแล้ว
ไปแล้วแมงมุมไปแล้ว
แมงมุม เฮ้ยแมงมุมจะไปก็โดนไอ้เหี้ย
เอายังไม่ไปเว้ย โอ้โหเฮีย โอ้ ไอสัตว์เลือดเต็มหลอดมึงดูมันชนกูเมื่อกี้
เออแรงไอ้เหี้ยกูถึงบอกไงว่ามันแรงกับลาเทียนอีก
โอ้ยเฮีย
โอ้โหใครจะโดนใครจะโดนใครจะโดน
ไอ้ลบไอ้ลบโอ้ย
อุ้ยเกือบตาย
ไอ้เหี้ยกูพุ่งเหลาไอ้สัตว์ สัตว์กูพุ่งเหลา
ไอ้เหี้ยลบวิ่งหน้าตั้งไอ้สัตว์กูเห็นนะ
ไอ้เหี้ยกูรู้กูรู้มูฟเซตมันไอ้สัตว์
อุ้ย
เหี้ยกูรู้ความเหี้ยของมันอยู่ไอ้สัตว์ โอ้โหนั่นไงไอ้สัตว์
อ้าวเรียบร้อยนะบินแล้ว
กูไปแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไอเฟรมไม่ติด
ปีเดียวไปเลยหาตบยี
ค่ะไม่ใช่ห่างเพื่อนเข่าไอ้สัตว์
เขา
อุ้ย
เอาไอ้เป้อะไรต่อไปไอ้สัตว์
ไป ปีนี้มันจะตายพอดี
จับได้จับนะ
เหี้ย
มันออกทางไหนวะทางแคมป์นี่ มันรูตรงแคมป์ตรงไหนวะที่มันออกไปได้
ออกทางนี้ก็ได้
ไอพิมพ์จับไปเลยก็ได้
อู้เฮีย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 ใจเย็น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 
อ่ะกูหลงทางสัตว์
อ่ะไอ้เหี้ยผิดทางไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้สัตว์แม่งตาย
ตายพอดีเยอะ ตายลบตัวแล้วมึง
ไอ้เหี้ยหลงทางชิบหาย
ตอนแรกกูว่าจะจับแต่มันตีเฮีย
เฮ้ยพี่มาแล้วพี่มาไล่แล้วให้ลบหลงทาง
อืม
ฝนตก
มาแล้วไอ้เหี้ยเลื่อมมาเลย
อ้าวเฮียวีนอม
โอ้โหเหี้ยชุดแม่งโคตรเท่
เอาไวเปอร์ไอ้สัตว์เฮียไม่ใช่วีนอมไวเปอร์ไอ้สัตว์เอ้ย
เปิด
เฮียไวเปอร์ เอาไอ้สัตว์เฮียเพื่อนกูโดนช็อต
ไอ้เหี้ยนี่เห็นปะ
เออปีกเป็นแมลงเลยเฮีย
บอกแล้วแมลงไอ้เหี้ย
เออเรียบร้อ
โอเค
เช
ยี่
ยเทศาสตร์
สวยสับ
โคตรเลื่อมเลยเฮียแมงทับนี่หว่า
ดูดิชุดยังสวย
ไอสัตว์แมลงทับบ้านกูนี่หว่าตัดหางได้วะน่าจะตัดหางได้วะ
เออมันมีคนเก็บหาง
ได้เป็นมังกร
ได้ตัดได้ตีเขาได้
ไปแล้วจ้า
อ้อมมาแล้วคุณ เก็บนกอยู่ข้างบนสักกูเก็บนกก่อน
เฮีย เจ็ดล้มเลยสัตว์
ไหนว่านก
นกมันช่วยเหี้ยอะไรได้วะ
ไม่รู้
เปล่ามันจะให้ของเฉยให้ของตอนท้ายอ่ะ อู้อะไรอะไรอะไรมันคืออะไรมันคืออะไร
มันมีนกอีกตัวเว้ยไอ้นกแบบมันแข็งอะ
ไอ้นกไอ้นั่นเรานกฮูกเราไง ผมมีไอ้สัตว์
เดี๋ยวเปลี่ยนท่าหรอก เดี๋ยวก็ลองใช้ใหม่ อ๋อกูเข้าใจแล้วทำไมมันถึงให้มีสอง moveset เราต้อง switch skill สองอันสลับกันไปมาไว้เลย
เพราะมันติด cooldown ด้วย skill ไม่ใช่มันไม่มี cooldown มี skill cooldown ด้วย
แต่กูไม่มีเฮมเบรกแล้วกูเป็นท่านั้นนะ
อ๋อถ้าซากุระนะ
เออ
ได้เล่นมุมเดียวกันเลยนะเราสองคนน่ะ ท่านโชกุนที่ขวางวิถีก็ลูกกระสุนกูมากไอ้เหี้ย
แต่กูช่วยมึงยิงข้างบนก็ได้ยี่
<laughs> เดี๋ยวกู <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเวลากูยิงกันเดี๋ยวเพื่อนกูกระตุกอีกไอ้สัสเอ้ย
เฮ้ยผ้าใหญ่เหรอ ผ้าเหี้ยอะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะ
มันจะเอาหาช็อตมึงเลย
เวลากูปาแฟดล่วงให้มันล่วงมาเล่นนั่น
ไอ้เหี้ยดาบเลเซอร์ระวังดาบเลเซอร์บนหัวไอ้สัตว์เมื่อกี้มันโผล่มา
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเมื่อกี้
เฮียท่าซากุระก็ดีกันนะ เรียบร้อยเฮียแรงอยู่เนี่ย
อ่าฮะ เพราะมันเคาน์เตอร์แบบรัวๆเลยชัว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 เลยสัตว์
ซากุระท่าไหนวะ
ท่าที่มันใช้เคาน์เตอร์แล้วมันปาดอ่ะ
ท่าที่กูใช้ไอ้เหี้ย เออ
ก็เหมือนไอ้เฮียนั่นน่ะที่ไอ้ที่มันเล่นอ่ะก็คือท่าซากุระนั่นเว้ยที่มันใช้อ่ะ
เออ
ไอ้ที่ว่าไอ้จำได้ที่มึงกับกูลงกันแล้วแม่งมาช่วยกันแป๊บเดียวตายอ่ะ ไอ้เฮียแม่งเคาน์เตอร์ซากุระกันทั้งนั้นเลยนะเฮียชูชัวชูชัวชูชัวไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ยแม่ง
เออ กอกลับไปเป็นท่าเคาน์เตอร์ใหญ่อะ
เอ้าลุงใครเนี่ย
เออเฮียกูไม่ได้ดูสักเลย
อ๋อไม่ใช่ลุงเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งเข้ามาน้อง
แอทโลน เฮ้ยกูได้ของแรงแล้วเพื่อนเอ้ย
ข้ากำลังเก็บสมุนไพรอยู่
สัตว์เอ้ยไม่ได้เหี้ยอะไรเลยสัตว์
เฮียเราไม่เกลือไอ้แบบ
เข้ามาได้
เกลือเหี้ยชีวิตเกลือ
かりいぶいているな。
ชีวิตติดเกลือไอ้สัตว์
でも、ちょっと窮屈そうだね。少しもらうよ。
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ผ่าน quest ไอ้สัตว์กูไม่ได้มาคุยกับอีนี่
อ่ะ
อ้าว
รับใหม่ดิเพื่อน สัตว์เอ้ย
ไปเลยแล้วกันไม่ต้องดู